ใใหม่ปีนี้คุณอยากได้คนรักแบบไหนใครสักคนที่เข้าข้างคุณอยู่เสมอช่วงเนี้ยฉันรู้สึกอ้วนๆไงก็ไม่รู้อ้วนอ้นวนพี่โคตรอว้วนเลยพี่เชื่อดิโอเคบางคนนะ่ะก็ออกหน้าอย่างเดียวออกนมอย่างเดียวก็มีนะพี่โอ,โ,าาโอ้โหมังคนไม่อ้วนเลยอ้วนขก้นไหมเนี่ยใครสักคนที่ชีวิตเขามีเราอยู่ในแลนหมอรู้ไหมหมอไม่ได้สวยนั่น้านะ คุณพ,พักผ่อนเถอะถ้าเกิดว่านอนไม่เพียงพอเนี่ยนะหัวใจมันจะอ่อนแรงในกันใหญ่แล้วหัวใจหมอเป็นไงบ้างครับจีบปะเนี่ยยังไม่แน่ใจใครสักคนที่เข้ากาันเข้ากันกับครอบครัวคุณแม่โดนไก่ฟ้าเล็กแต่หมไม่เป็นไรเขาไม่ชอบกินน่องอยู่แล้วกินตีนไหมล่ะแม่เก็บตีนไว้กินเถอะใครสักคนที่ดีทั้งจิตใจและหน้าตา,ตาหน้าแมไงไม่ไรอเนก,กลางที นี่วะหน้าตากลางๆของแกอย่างเงี้ยมันกลางไปทางชั่วเลยนะเว้ยดูหน้ามันดีหน้ามันเหมือนคนที่ไหนอะหน้าเหมือนโดเลมอนตอนแกเลยนะเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับใครสักคนที่เห็นอะไรก็นึกถึงแต่เราพี่รู้หรือเปล่าว่าเวลาฉันคิดถึงพี่ฉันนึกถึงอะไรส้วมนึกถึงคุณและถึงส้วมเห็นพี่เป็นขี้เหรอครับว่าแต่ส้วมนี่ที่ไหนอ่ะ อ๋ออนี้ขี่เหรอหรือประเด็นไหนก็ได้ขอแค่ทำไมเธอถึงชอบเราอ่ะพี่ฉันชอบพิมเป็นแค่ประเด็นรองประเด็นหลักมันคืออะไรฉันชอบตัวเองมากเวลาอยู่กับพี่และนั้นเป็นฉันที่คิดถึงเธอหลันั้นเป็นฉัน เรียกว่าของขวัญสำหรับผู้หญิงนะครับก็คือผู้ชายดีๆสักคนส่วนของขวัญสำหรับผู้ชายก็คือผู้หญิงที่ไม่ต้องดีมากแต่ขอหลายๆคนครับ <c oughs>